นก็เว้าได้นะคะทุกคนอย่างขี้ร้ายก็ประมาณ1 ทุ่มฮอดเที่ยงคืนแล้วไปการเว้านะคะทุกคนก็เราก็อยู่ได้ประจำนะคะ เพื่อนคนดีจ้านะคะ เพื่อนคมดีจ้านะคะ เพื่อนคมอ้าวไอพี่แดงกับไอ้นิคมเป็นเพื่อนกันใช่ไหม ขอบคุณนะคะ พี่สาวนะสั่นขอเรียกพี่สาวนะคะยายแดงนายแดงไปทั่ว ตั้งชื่อยายแดงยังบ่ทันเฒ่าเลยพี่แดง ยังไม่แก่เลยยังสาวๆเลยตั้งชื่อข้างหน้ายายแดงไปทั่วนะคะ ตามรอยทุจ้านะคะ จากพี่นิคมลมโชยนะคะ หรือว่าลมเต็มท้องนะคะ พี่ชายใหญ่นะคะอายหลีถังนะคะ ทุกคนขอบคุณมากๆนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามา สวัสดีค่ะย่าโอบชีวิตบ้านๆนะคะ สวัสดีค่ะบังออนสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกคนนะคะ สวัสดีน้องบังออนสวัสดีคุณย่าโอบนะคะ แล้วคุณประกอบสวัสดีจ้าจากยายแดงไปทั่วนะคะ แล้วก็หมูแดงหมูแดงทุจ้าวสันหมูแดงวสันมาขอบคุณนะคะ ขอบคุณหัวใจอบกอดจากพี่ชายนะคะดีทางนะคะ แบ่งๆกันเด้อทุกคนฝากทุกช่องด้วยนะคะ ฝากกันนะคะ ทุกคนที่เข้ามาแวะเวียนกันเข้ามานะคะ อายคมล่มผ้าอยู่สุดรอสวัสดีครับยิ้วๆคุณนะคุณมาพัดมีเมียบวกหนึ่งนะคะ น้องพัดบวกหนึ่งนะคะ ทุกครับย่าทุกครับน้องนิคมนะคะ จากย่าโอบชีวิตบ้านๆนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกคนนะคะ พี่นางอบทุจ้านะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีคุณประกอบนะคะ ขอตัวไปตลาดจ้าโอเคค่ะบ๊ายบายเดินทางปลอดภัยนะคะ ทุกคนเดินทางปลอดภัย ช่วงเช้าๆก็สมมติว่าหนูก็ขึ้นมาบ่โดดนะคะทุกคนขึ้นมาประมาณ1 ชั่วโมงกว่าๆขึ้นมาไม่นานนะคะ ทุกคนขึ้นมาไม่นานแค่ชั่วโมงกว่าๆเองเก็บเวลาชั่วโมงกว่าๆเองนะคะ สวัสดีค่ะ ตามรอยทำนะคะ จากย่าอบนะคะ แล้วก็ย่าแดงขอตัวไปตลาดนะคะ ทุกคนไปทำกับข้าวนะคะ ทุกคน ไปทำกับข้าวทำอาหารกันนะคะ ทุกคนช่วงเช้าๆนะคะ แล้วก็ประมาณนี้แหละช่วงเช้าๆทุกคนขอบคุณนะคะ ผัดไปผัดมาทุจ้านะคะ จากพี่นิคม นะคะ จุนโพหรือว่านิคมลมเต็มท้องนะคะ ทุกคนขอบคุณมากๆนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามาช่วงเช้าๆนะคะ ทุกคนเป็นอากาศที่ดีแล้วก็ฝนตกบ้านผู้ใดฝนตกนะคะ ทุกคนบ้านบังออนฝนตกเมื่อคืนนี้ก็รินๆนะคะ แล้วก็เข้าบ้าน ช่วงประมาณดึกๆจอยไปเดอร์น้องบังออนขอบคุณค่ะย่าโอบนะคะ ชีวิตบ้านๆนะคะ ขอบคุณย่าโอบมากๆนะคะกลับไปแซวคุณย่าโอบนอนเนาะเมื่อนั้นเนาะหนูก็เลยเห็นแล้วบุไอ้หนูเห็นพี่ปูปูไอ้พี่ปูแม่นบ่นั่งอยู่หันเพิ่นก็เว้าดีดีทุกคนเพิ่นเว้าแบบเสียงม่วนๆเสียงว่าเพิ่นก็สิเว้าม่วนๆนะทุกคนหนูก็เลยแบบแซวๆกันกับพี่หนวดมื้อนั้น แซวไปแซวมาก็เลยแบบเอาวันนี้มาจีบจีบได้ไหมว่าซั่นว่าจีบได้ไหมว่าซั่นว่าเอาจีบได้ว่าซั่นเพิ่นก็เว้าม่วนม่วนคุณย่าโอบก็นอนนอนอยู่ข้างหลังนะคะทุกคนเหนื่อยไหมแม่เหนื่อยบ่ เหนื่อยบ่แม่การที่เฮ็ดตรงนี้เหนื่อยอีหลีเด้ทุกคนเหนื่อยจริงๆพูดเลยว่ายอมรับว่าเหนื่อยไหมเหนื่อย เหนื่อยกว่าเราทำอันอื่นเพราะว่าเราก็บ่ได้แบบคล้ายๆว่าบ่ได้ใจจดใจจ่อบ่ได้ที่แบบสิแบบมาซีเรียสเฮ็ดกับอันนี้พอปานใดนะคะทุกคนก็คือไปเรื่อยๆบังออนสิเป็นคนที่ไปเรื่อยๆแต่สิบ่ค่อยกดดันเจ้าของนะคะทุกคนแต่เฮ็ดไปเท่าที่เจ้าของไปไหวนะคะเท่าที่ตัวเองไปไหวนะคะทุกคนอย่าหักโหมมาก ถ้าไม่ขนาดบ่หักโหมมากขนาดการแม่นกันยังบังออนจั่งซี้บังออนยังไปยังว่าน้ำหนักก็ยังลดอยู่นะคะทุกคน ยังลดอยู่เลยนะคะแล้วก็ยัง พูดว่าง่ายๆว่าคันเราไปเอาค่าเอาตั้งเป้าเอาแต่โทรศัพท์เอาแต่ YouTube แล้วเราสิบ่ได้เฮ็ดหยังเลยจั่งซี้นะ เหนื่อยค่ะเหนื่อยทุกอย่างเลยน้องบังออนเอ๊ยว่าซั่นแม่นๆๆแล้วน้องตังก็มาน้องตังนะคะพี่ออนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องตังนะคะช่วงเช้าๆนะคะ มันเหนื่อยอีหลีอย่าอบเหนื่อยมากการที่เราต้อง ขึ้นมาเก็บชั่วโมงขึ้นมาไลฟ์ขึ้นบางคนก็ คันสมมุติว่าบ่เห็นหน้าบ่อันนี้เราคือน้องไอ้ลูกเปิดตั้งแต่ มาเห็นตัวตนมาเปิดหน้าตั้งแต่ไลฟ์สด50คนนะคะจนเท่าป่านนี้เพราะว่าเราก็ดันไปพร้อมเราก็เล่นไปพร้อมเราไม่ได้ตั้งเป้าที่ว่าไอ้ที่สิมาเอาให้มันผ่านเลยที่บ่ได้สิหักโหมเจ้าของนะคะทุกคน ถ้าหักโหมเจ้าของคืออย่างเช่นครอบครัวของเราล่ะทุกคนครอบครัวของเรานะคะเราก็ยังมีครอบครัวที่ว่าง่ายๆว่าเราต้องเอาใส่ใจครอบครัวนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าการเล่นการนี้เราต้องสิมาเอาตะบี้ตะบันเลยมันก็แบบว่าบ่เอาหยังเลยเราสิเอาแต่ช่องแดงเราสิบ่เฮ็ดหยังเลยจั่งซี้เราสิมางมแต่อันนี้มันก็คือบ่ไหวจั่งซี้นะบางคนก็เว้าง่ายๆว่าแตกร้าวฉานเนี่ยก็มีนะคะทุกคนอย่างเราทำแบบนี้น่ะนะคะทุกคนแต่ถ้าเราทำมันผ่านก็ดีนะคะทุกคนมันผ่านไปก็ดีแล้วก็ต้องมาเก็บเหรียญเก็บอะไรอีกนะคะทุกคน ลูกสองตังสวัสดีจ้าจากตามรอยเธอหรือตามรอยธรรมนะคะพ่อนิคมสวัสดีค่ะจากน้องตังตังนะคะขอบคุณน้องตังตังมากนะคะตอนเช้าๆนะคะทุกคนที่แวะเวียนเข้ามานะคะแล้วก็ถือว่านะจ้าจ้านะคะแล้วก็หัวใจอบกอดจากน้องตังตังนะคะทุกคนขอบคุณมากๆนะคะ